สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมพบกับเด่นชัย วงศ์สามารถนะครับ พี่น้องครับอ้าวนะครับ มามือนี้นะครับสิมาแจ้งข่าวนะครับ แจ้งข่าวแจ้งข่าวไปถึงอ่า เอฟ ซี นะครับ ไปถึงแม่ๆของน้องวินเนอร์นะครับ ผมวันนี้นะครับกะเหมือนที่อ่าผมได้เกินเกินไว้นะครับ ในคลิปก่อนๆนะครับ ผมว่าเขียนกลอนลำให้น้องนะครับกะส่งไปแล้วนะครับ ส่งเนื้อเพลงส่งทำนองไปให้น้องแล้วนะครับ ผมนะครับน้องเพิ่นก็บอกว่าตรงใจมากเลยพี่เด่นชอบมากเพิ่นว่าสั่นนะครับ ผมอ่านะครับ ก็เลยอ่ามีคอมเมนต์เข้ามาตลอดเลยนะครับ ว่าอยากฟังอยากฟังนะครับก็สิอ่าเดี๋ยวผมสีล่องล่องนะครับ แล้วก็สิล่ำเป็นไก่ไล่นะครับ ให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับ ผมว่าประมาณซำไหนนะครับกับผมก็เก็บข้อมูลจากที่น้องเก็บข้อมูลจากน้องวินเนอร์ที่ให้มาแล้วก็ไปตามเก็บข้อมูลอ่าต่างๆนะครับเนาะเกี่ยวกับตัวน้องนะครับ อาจจะมีมาเสริมเล็กๆน้อยๆนะครับอ่าก็จะเป็นเพลงซาขึ้นก่อนแล้วก็เป็นล่ำแหล่นะครับ ในทำนองใส่ทำนองสามช่านะครับ ผมเพราะว่าอ่าเพลงช้าขึ้นก่อนแล้วก็น้องวินเนอร์จะเป็นคนแหล่แล้วก็ต่อด้วยน้องน้ำตาลนะครับ จะเป็นล่ำสามช่าต่อ เพราะว่าเผื่อน้องมีงานรับเชิญคู่กัน หรือว่าน้องอ่าน้องขึ้นเวทีอ่าน้ำกันนะครับน้องสิได้ลองซ้อมก่อนนี่ต่อกันนะครับ บุญบารมีที่หนุนอยู่อุ้มชูผมมา ดอบเรียนภาคศึกษา เพื่อก้าวเข้ามาวงการหมอลำวัยสิบสี่เริ่มจากตรงนี้จะพยายาม วินเนอร์แสงทองฟินแลนด์ชื่อนาม ขอกราบงามงาม เอฟ ซี ทั่วแดน ลูกสุดดีใจที่ทำพ่อแม่ยิ้มร่าเห็นลูกเข้ามาสู่วงการหมอลำดอบเรียนไว้ก่อนขอเดินตามฝัน คุณคิดคืนวันอยากเป็นศิลปินบอสแพรวพราวแสงทองผู้ใจประเสริฐดันผมให้เกิดเส้นทางทำกินสู่การไลฟ์สดเฉิดฉายโบยบินหากแฟนได้ยินโปรดให้แรงใจขอบคุณบอสใหญ่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เออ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  ขอบคุณบอสใหญ่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ซึ้งใจสุดแสนจะตอบแทนน้ำใจ ด้วยการมุ่งมั่นทุ่มเทลงไป เป็นดาวประดับใจชาวแสงทองฟินแลนด์ วินเนอร์ขอบคุณแฟนแฟนทุกท่านที่ช่วยผลักดัน สนับสนุนมาลัยน้ำใจที่มอบให้เป็นทุน ผู้มีพระคุณก็คือแฟนแฟนแม่ยุ้ยแม่ปอ ผู้ใหญ่ใจดีน้ำใจมากมี ไมตรีแสนงามเบิ่งแยงลูกเต้าเฝ้าห่วงใยทุกยาม พาเฮ็ดพาทำชี้นำทางเดิน โปรดให้แรงใจ ผมไปตลอดประคองให้รอด อย่าได้ขาดเขินแรงเชียร์แรงใจส่งมาเพิ่มเติม ช่วยส่งช่วยเสริม วินเนอร์แสงทองฟินแลนด์ แล้วก็กลับมาซ้ำนะครับ กลับมาย้อนที่ ขอบคุณบอสใหญ่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ซึ้งใจสุดแสนจะตอบแทนน้ำใจ ด้วยการมุ่งมั่นทุ่มเทลงไป เป็นดาวประดับใจชาวแสงทองฟินแลนด์ นี่นะครับผม ก็คือเนื้อเพลงนะครับกะสิบ่หลายนะครับ พี่น้องครับกะสิประมาณ สามสี่ ท่อนหลังสมือเขาจะมาย้อนเอาเพราะว่า คันหลายเกินนะครับ เนื้อหา หรือว่าเรื่องราวความสำคัญนะครับคำต่างๆ เหมือนกับว่ามันจะเป็น มันสิหลุดเนื้อหาเพราะว่าเนื้อหาสำคัญสำคัญเขาใส่ไว้ใน สามสี่ ท่อนนี้แล้ว ถ้าเนื้อเยอะกว่านี้นะครับ ยาวกว่านี้ มันจะเป็นน้ำมันไม่ใช่เนื้อนะครับ ผมกะ ประมาณนี้เขาจะมาย้อนเอานะครับ ท่อนสำคัญสำคัญความหมายสำคัญสำคัญของเพลงนะครับ ผมกะสีประมาณนี้นะครับกะถือว่า เป็น อ่ากลอนลำที่น่าจะเอาไปลองต่อกันนะครับ กับน้องน้ำตาลนะครับ น้องวินเนอร์มีเพลงช้าขึ้นหัว เพลงช้าแล้วก็เป็นเพลงแหล่แล้วก็น้องน้ำตาลลองต่อนะครับ เป็นเพลง เป็นเป็นลำสามช่านะครับลำเดินขอนแก่นนั่นแหละพี่น้องนะครับ ผม อ้าวจังไดก็เป็นกำลังใจให้แน่ครับ พี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับ ให้ น้องๆได้ฝึกฝน ผมส่งให้บอสแพ้วเพิ่นละละนะครับ บอกว่าให้ อ่าไป train ไปอ่าไป train ไป ฝึก ร้องนะครับ ให้น้องนำนะครับ ผมเพราะว่า น้องอาจจะอ่าช่วงที่มันเป็น แหล่เล่นลูกคอเล่นหยังอาจจะน้องอาจจะบ่คันได้เคยล่ำนะครับ ผมก็บอกบอสแพ้วแล้วว่าเอาไปให้ ให้น้อง ไปไปซ้อมให้น้องในเด้อสินะครับ แต่ว่าคิดว่าบ่เกินความสามารถนะครับ ไม่เกินความสามารถของน้องแน่นอน นะครับ ผมคิวต่อไปนะครับเพิ่นก็สั่งมาอีกอยู่นะครับ เพิ่นก็สั่งมาอีกคือพี่หนิงธินกร พี่หนิงธินกรนะครับก็สั่งก่อนล่ำมากคือกันนะครับก็สิได้เขียนให้นะครับช่วงนี้ก็คิวหลายเนี่ยหน่อยครับ พี่น้องเพิ่นเห็นผมเขียนให้ น้องๆผู้อื่น ที่เป็นศิลปินหรือว่าเป็นหมอลำนอก อ่าเครือข่ายจังซี่เพิ่นก็ทักเข้ามาเด้ครับ เพื่อนร่วมอาชีพนี่แหละนะครับบ่ว่าสิเป็นกลอนลำบ่ว่าสิเป็นเพลงเพิ่นก็มาสั่งผมหลายแฮงผมก็ต้องรอหน่อยเด้อครับผมรอหน่อยนะครับสำหรับ อ่าพี่ๆน้องๆนะครับที่โทรเข้ามาที่ทักเข้ามาสั่งเพลงสั่งกลอนลำนะครับ คิวต่อไปก็จะเป็นของพี่หนิงธินกรนะครับแล้วก็ อ่าน้องหมีนันทิดานะครับก็ก็ มื้อนั้นคุยกับ อ่าพี่ชายเนาะครับเนาะเพิ่นก็ บอกว่าเขียนให้น้องแหน่เพิ่นว่าซั่นเนาะครับเนาะ <laughs> นะครับแล้วก็จะมี อันของน้องน้ำตาลนะครับน้องน้ำตาลก็อยากได้กลอนลำซิ่งอีกกลอนหนึ่งทักเข้ามาเมื่อวานว่า พี่เด่นหนูอยากได้กลอนลำซิ่งง่ายๆนะครับเอามาหัดลำ อ่านะครับก็จะจัดให้ อ่าน้องนุ่งไปลูกศิษย์ลูกหาผมก็คือกันหลายคนนะครับก็บอกว่าผมอยากได้กลอนลำอันนั้นอันนี้นะครับก็ หลายคนอยู่เนาะช่วงนี้นะครับแต่งเพลงเจ้าของก็แต่ง นะครับเขียนเพลงเจ้าของก็เขียนเขียนกลอนลำให้น้องๆลูกศิษย์ลูกหาเขียนให้กับ อ่า เพื่อนร่วมวงการพี่น้องครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณสำหรับการชื่นชมขอบคุณสำหรับ อ่าพี่น้อง หลายท่านเพิ่นก็เอิ่นอาจารย์เอิ่นครูเอิ่น อ่าอาจารย์เด่นชัยจังซี่นะผมก็ดีใจนะพี่น้องนะถือว่าพี่น้องเพิ่นให้เกียรติเพิ่น ยกให้เฮาเป็น เป็นพี่ชายเป็น รุ่น ครูบาอาจารย์ของน้องๆนะครับผมก็ดีใจนะครับผมก็ พยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดล่ะครับ ทุกๆอย่างที่ได้รับความไว้วางใจจาก อ่าน้องๆจากทุกๆคนนะครับไว้วางใจทักเข้ามาหาผมให้ผมแต่งกลอนลำให้แต่งเพลงให้นี่ก็ ถือว่าดีใจครับก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดทุกเพลงนะครับ ถ้าผมบ่ว่างอีหลีนะครับถ้างานมันอังหลายอีหลีผมก็จะได้บอกบอกว่าอันช่วงนี้อย่าฝ่าวเด้ออย่างประมาณนี้นะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็น่าจะพอได้อยู่นะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณที่ให้กำลังใจนะครับก็คอยดูคอยชมคอยให้กำลังใจน้องๆด้วยนะครับว่าน้องๆจะ ทำหน้าที่ได้ดีขนาดไหนนะครับพี่ชายคนนี้ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะครับบ้านแสงทองฟินแลนด์แล้วก็ศิลปินทุกท่านนะครับผมขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ